ยังค่ะยังไม่ได้หายไปไหนนะคะเอาจริงปะคลิปแรกที่เป็นต้นกำเนิดคาเฟ่เจ้าปัญหาเนี่ยก็คือเกิดจากที่ปั่นนมเนี่ยแหละฉะนั้นวันนี้เจ้าของคาเฟ่หรือเจ้าแม่กรีก
เพราะ ขออนุญาต
ทวงศักดิ์ศรีด้วยเมนู
Greek Frappe
ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีแบบโบราณนะคะ เราจะไม่ใช้ที่ปั่นนมเพราะฉันไปเจอไอเดียนี้มาจากช่องคาเฟ่ของชาวต่างชาติแล้วมันดูง่ายมากก่อนอื่นเราจะต้องมีวัตถุดิบก็คือกาแฟผง
กัน ก่อน คือ
1 ช้อนโต๊ะน้ำตาลไอซิ่ง 1 ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำร้อนอีก 5 ช้อนโต๊ะอุปกรณ์ก็คือกระชอนที่เธอไว้ร่อนมัทฉะนี่แหละเขามาใช้ก่อนกับจานสักใบนั้นรวบรวมพลังแขนทั้งหมดที่มีวนไปค่ะจนกว่ามันจะขึ้นรูปใครติดหวานจะไปหาคาราเมลหรือว่าน้ำผึ้งแทนก็ได้ตกแต่งนะคะ
เอา จาก ตี ส่วน เอามันตก
ให้มันดูมี layer custom ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยเธอจะใช้ของอะไรก็ได้นมเนี่ยไม่มีใครแทนได้เลยนมโปรเฟรชเท่านั้นดูก่อนว่าไปหยิบจากตู้มาเหลือแกลลอนสุดท้ายบอกก่อนนะคะว่าทางเราเป็นคนที่มีชีวิตผูกพันกับนมไม่ว่าจะเป็นการทำลาเต้กินเอาไปหมักทำโยเกิร์ตกับแกรโนล่าซีเรียลหรือจะทำ
ซึ่ง แต่นม ต้อง ให้ ต้อง มาก เอง กิน
overnight oat ไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็อร่อยลงตัวยี่ห้อเนี้ยรสชาตินมเขาจะมีความนัวๆทำให้เสริมรสชาติความเข้มข้นของวัตถุดิบให้เด่นยิ่งขึ้น
ไม่ เพราะ แล้วจะ
ถ้าใครอยากลองนะคะนี่ฉันไปเจอที่โรตัสจริงๆแล้วที่แมคโครก็มีเขาลงของทั่วพื้นที่ทั่วสาขาทางประเทศค่ะ
หรือ เขา อ่ะ
พอตีเนื้อของกาแฟพอได้ประมาณหนึ่งแล้วต้องแจ้งก่อนนะคะว่าเฟปเป้สูตรของทางเราจะไม่ได้ฟูมากต้องการเทเขาลงไปให้มันดูเป็น
คืนนี้ เพราะเราต้อง
marble ว่าการชงกาแฟมันเป็นแค่การกินให้มันตื่น
ใคร
นี่มันคืองานศิลปะชัดๆ
ค่ะ
ฉันบอกเธอเลยว่า 4 ปีในวงการนี้พัฒนาการก็เป็นแค่ชื่อของถนนเท่านั้นละค่ะค่ะ
อย่าลืม
ใช้นมโปรเฟสนะคะ นมโปรเฟสเดี๋ยวจะหาว่ามีวัตถุดิบรสชาติดีแล้วก็ไม่แชร์บอก
ค่ะ